กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ มีใครหลายคนคงกำลังสับสนว่า เอ๊ะ ตอนนี้ทาง Home Office เนี่ยได้มีการใช้ระบบ e-visa เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าใช้แล้ว วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ พอดีเมื่อมกราที่ผ่านมาเนี่ยแอมมีโอกาสได้เดินทางกลับประเทศไทยบ้านเราเนาะ แล้วก็ได้ บอกได้เลยว่าตอนนี้เขาใช้ระบบ e-visa เรียบร้อยแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในพาสปอร์ตของเราเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย สมัยเรายังไม่ได้ใช้ e-visa เนี่ย เวลาเราเดินทางเข้าออกเนี่ย ก็จะมีสแตมป์พาสปอร์ตนะ ทุกทุกหน้าเลย ไม่ว่าจะเดินทางจะไปผ่านไป อ่าเขาเรียกว่าอะไร เมื่อก่อน เห็นไหมคะ มันจะมีสแตมป์แบบนี้ เวลาเราเดินทางต่อเครื่อง ยังไงเวลาเช็คอินขึ้นเครื่องเนี่ย จะต้องมีการเช็คพาสปอร์ต เช็ค boarding แล้วก็เช็ค บี อาร์ พี ใช่ไหมเมื่อก่อน แล้วก็จะมีการสแตมป์แบบนี้ในในหน้าพาสปอร์ตเข้าออกเห็นไหมคะอ่าแต่ว่าตอนนี้บอกได้เลยว่าระบบ e-visa ได้ถูกใช้แล้ว จะไม่มีการสแตมป์เลยในพาสปอร์ตของเราเลย เพราะทำไมถึงรู้อย่างนั้น เพราะว่าเมื่อเมื่อมกราที่ผ่านมาแอมมีโอกาสได้เดินทางกลับไทย แล้วก็จากแมนเชสเตอร์ลงที่โดฮาเนาะแล้วก็ไปไทยต่อ ทีนี้พอขากลับไทยก็จากไทยแต่ว่าต้องไปผ่านที่จีน ตอนนี้ไทยเราเดินเดินทางเข้าจีนเนี่ยไม่ต้องไปอขอวีซ่าท่องเที่ยวแล้วสามารถผ่านตมได้ เรารู้ว่าใช้ระบบ e-visa เพราะว่าเขาขอดูพาสปอร์ตแล้วเขาก็เช็คเช็คในคอมของเขาเท่าที่เราสังเกตเห็นนะ แล้วก็ยื่นไม่ไม่ขอดู share code เราด้วยนะ เราเตรียม share code ไปด้วยนะ เขาไม่ขอดูแล้วก็เขาก็ดูในในเล่มพาสปอร์ตที่ที่ของเราอะพาสปอร์ตไทยของเรา แล้วก็ให้ผ่านแค่นั้นเองแล้วไม่มีมาสแตมป์มาอะไรให้ด้วยเลย แล้วขากลับเข้าอังกฤษเข้าที่แมนเชสเตอร์ใช่ไหมเจ้าหน้าที่ตมก็ถามเราแค่ว่าคุณเดินทางกลับไทยกี่วันอ่าเราก็ตอบไปประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็เช้านี้สามีของคุณจะมารับใช่ไหม ใช่ค่ะ เราก็ตอบ yes แค่นั้นเองจบ เราถามเขาอีกด้วยซ้ำไปนะว่า แล้วเราเราเราแชร์ คิว อาร์ code you you need to see เขาก็บอกเขาส่ายหัวว่าไม่ไม่ต้องการดู บี อาร์ พี เราเขาก็ไม่ขอดูนะ ใดๆคือเพื่อความปลอดภัยเนี่ยทาง Home Office อ่ะเขาให้หลายคนเนี่ยให้ให้เรายังยังคงถือ บี อาร์ พี ไว้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยเดือนนี้นะคะ หลังจากนั้นก็คงเข้าสู่ระบบ e-visa เต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปตอนนี้คือการเดินทางเข้าออก ยู เค เนี่ยใช้ระบบ e-visa เรียบร้อยแล้ว ทราบเพราะมีโอกาสได้เดินทางเอง แล้วก็ในพาสปอร์ตไทยของเราเนี่ย ไม่ได้มีการสแตมป์การเข้าการออก ไม่ว่าเราจะต่อเครื่อง หรือไม่ต่อเครื่องก็ตาม เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในคอมพิวเตอร์มันอยู่ในออนไลน์หมดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ยังงงและสับสนว่าเอ๊ะ เริ่มใช้หรือยังหลังจากที่ apply e-visa ไป บอกได้เลยว่าตอนนี้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็ในขณะนี้ค่ะกำลังใครที่กำลังจะเดินทางออกจาก อังกฤษหรือว่าออกจาก UK ก็อย่าลืมเตรียมถือบัตร วี อาร์ พี ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ แชร์โค้ดทิ้งเอาไว้ด้วย แชร์โค้ดในแต่ละครั้งจะสามารถมีอายุอยู่ถึง เก้าสิบ วันนะคะ แชร์เตรียมไว้ค่ะ เขาจะขอดูหรือไม่ดูนั่นอีกเรื่องหนึ่งแชร์ไว้เลยค่ะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ อ่า ก็แวะเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์ให้ฟัง ตอนนี้ในพาสปอร์ตของเราเนี่ย <coughs> ไม่มีสแตมป์ไม่มีสแตมป์เข้าออกนะคะ ก็คือจะไปอยู่ในระบบออนไลน์หมดเลย ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยเห็นไหม มันจะมีปีที่แล้วยังมีสแตมป์นะ June เราเข้าออกจะมีสแตมป์แบบนี้ ไม่ว่าจะต่อเครื่องที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็มาแบ่งปันประสบการณ์จะได้สบายใจ แล้วก็เผื่อเหลือเผื่อขาดจะได้เตรียมเอกสารให้ครบถ้วนนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ เดี๋ยวจะเสียหายภายหลังมันจะเสียเวลา แล้วก็เกิดความยุ่งยากนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าเมื่อมีโอกาสนะคะ ไปแล้วค่ะ บาย